อกลาภลูกท่าเรือครับพี่น้อง ขอบคุณครับสำหรับทางด้านเสียงปรบมือนะครับ คืนนี้อาจจะดูเขียวไปหน่อยครับเพราะเขาใส่สีเขียวนี่ครับ เจ้าของครีมบาร์สกรีนครับพี่น้อง แต่ทำให้ใบหน้าของท่านอ่อนกว่าวัยใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนนั่งดูลิเกก็ทาได้ครับพี่น้องนี่
งานสอนราม น้ำเพชร ทุกคนวิเศษ แจ่มใส ขณะนี้ มีไฟ แฟนๆเรียกใช้ จนเฟือง ทั้งวิทยุ ก็มี ทั้งทีวี ก็ออกทั้ง ในกรุง บ้านนอก แสดงออกต่อ เนื่อง ที่พี่น้อง อุดหนุน ขอขอบพระคุณ นานาย คุณลุงคุณป้า คุณย่าคุณยายอย่าโยกย้าย ยักเยื้อง ช่วยกันบำรุง สอนราม ให้งดงาม รุ่งเรือง
นี่คือเสียงร้องของพระเอกผู้นำทีมงาน เดี๋ยว 19 ธันวาในวันเกิดสอนรามอายุ 20 ก็รามประสมบทกับพี่น้องที่วัดจำปาหล่อตำบลจำป ปาโรอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองครับพี่น้อง
ผมเองมีชื่อว่านพดลเป็นสายเลือดของพ่อป่าไพรีเป็นลูกชายของคุณแม่คุณหญิงชะแลม พ่อป่าไพรีของนพดลนะท่านก็ได้เสียไปนานแล้วเหตุก็เพราะว่าไปรับศึกกับชาวหงสาวดี จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นจึงทำให้นพดลตั้งใจเอาไว้เมื่อเรียนจบนพดลเนี่ยอยากจะเป็นทหารเพื่อหวังที่จะได้แก้แค้นให้กับท่านพ่อพระป่าไพรีให้ได้ และวันนี้นะนพดลก็เรียนจบแล้วความฝันของนพดลใกล้จะเป็นจริงเข้าไปทุกทีวันนี้ตั้งใจพอเรียนจบเดี๋ยวรีบกลับบ้านไปหาคุณหญิงแชล่มก่อนเลยแม่เราเนี่ยตอนนี้ก็เป็นม่ายและที่สำคัญยังสาวแล้วก็ยังสวยอยู่ด้วยเราเป็นลูกก็ต้องหวงเป็นธรรมดาและที่สำคัญเลย คุณแม่เนี่ยเก็บเด็กมาเลี้ยงอยู่คนหนึ่งชื่อว่าไอ้หล่อไอ้หล่อนี่มันก็เป็นวัยรุ่นด้วยไว้ใจไม่ได้เดี๋ยวต้องรีบกลับบ้านก่อนเลย จะได้รีบไปเป็นทหารให้คุณหญิงแชล่มเนี่ยพาไปป่าเป็นทหารซะหน่อย
ฟังเสียงร้องจากพระเอกผู้นำทีมงานครับ 19 ธันวานี้ครับปลายปี 59 อายุครบ 20 ครับพี่น้อง
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณที่ท่านการุณ ลูกชาย จะไม่หนี หน้านาย มาเป็น แรงใจ
รับรางวัลไปดู
กัน ประจำ ขอบคุณครับ กราบเจ้าภาพเป็นประถม กราบผู้ชมอย่าง งามงาม ขอบคุณครับ
นี่ครับคุณพัชรพลครับสอพันธ์นะครับเจ้าภาพ
สิบนิ้วน้อยพนมนำขอกล่าวคำด้วยพรชัย ได้ พบหน้าพาตื่นเต้น ญาติที่เห็น ยังไม่ หนี หาย กราบปู่ย่าไหว้ตายาย ขอมอบกาย กราบกราน
ขอบคุณป้าเรียม
ทุกท่านก็เหมือน พ่อแม่ ขอร่วมแส่ แผ่ไพศาล
ขอบคุณป้าเรียมครับมาจากบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีครับพี่น้อง
อยู่เป็นแฟนแนบแน่นนาน ทุกท่าน ก็เป็นพลัง เป็นบุตร คนสุดท้อง ขอเป็นน้อง คนละ ลัง อย่าเสือกสาย ได้แอบอ้าง ช่วยเป็นพลังคอยรับรอง ขอ ฝากพร วอนคุณพระให้ท่านชนะเพศภัย ทั้งปวง อย่าจนอย่าเจ็บ อยู่เก็บเงินทองจะได้ มาครอง พวงมาลัย ให้เป็นเศรษฐีมีเงินร้อยล้านให้สุข สำราญ สดใส จงรักแต่โชคโปรดโรคภัยให้อยู่ ได้ไว 200 ปี
ขอบคุณครับ เจ้าของรางวัลและเสียงปรบมือนะครับ มอบให้กับพระเอกผู้นำทีมงานของเราพระเอกสอนราม เดี๋ยวถึงวันลอยกระทงเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ครบ 13 ปีครับ ที่สอนรามตั้งเป็นคณะนะครับ